โหหัวใจเดียวอ้าวอย่ามาสะกิดฉันไม่เอาไม่เอาอย่าสะกิดฉันเด็ดขาด สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft EPiCCRAFT นั่นเองค่ะ ก็จากตอนที่แล้วใช่ไหมคะ ตอนที่1ที่เราแคสกันเมื่อนานมาแล้วอ่ะก็ทำให้เราได้รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยากจริงๆนะคะ Minecraft EPiCCRAFT เนี่ยยากมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้พี่ขวัญจะผ่านไปได้หรือเปล่า แต่ก็วันนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะมาทำเตียง คือได้ข่าวว่าก่อนที่จะแคสก็ไปตายตรงนู้นมา1ทีนะ <laughs> โอเค เราก็อยากจะทำเตียงใช่ไหมเพื่อเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันน่ากลัวมาก ตอนกลางคืนแบบไม่ค่อยอยากจะอยู่สักเท่าไหร่ เพราะแม่งน่ากลัวสุดๆอะ กว่าจะแบบเช้ากว่าจะอะไรโหแบบเป็น Minecraft ที่รู้สึกว่าเล่นยากมาก ต้องมีคนช่วยอะถึงจะแบบถึงจะเล่นไหวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาขนแกะกันดีกว่า เห็นน้องเมนว่าขนแกะอยู่ในบ้านไงพี่ ก็จริงของเขานะ ขนแกะเอามา ฉันจะได้เตียงแล้ว สบายแล้วเรา เตียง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  โอเค เอ้า เอ้า มันไม่ได้คราฟเตียงกันอย่างนี้หรอ เอาชิบหายละ เอ้า ทำไมอ่ะ เอาเตียงคราฟยังไงหรอ เฮ้ย มัน epic craft จริงๆอ่ะ craft ก็ยาก ไหนขอดูเตียงซิ อะไรนี่ ต้องมีเครื่องมือ hammer อันนี้นะคะ ซึ่ง โอ้โห <laughs> อันนี้ทำจาก stick อะไรบ้างเนี่ย stick โอ้โห เนทูรา หมดเลย โอ้โห แล้วกว่าจะได้เป็นอันนี้ <laughs> นี่คือแค่ craft เตียงใช่ไหม โอ้โห แล้วก็ต้องใช้แบบ บล็อกไม้เหมือนกันด้วย ต้องเป็นขนแกะสีขาวกับสีแดงด้วย ทำไมมันจะยุ่งยากขนาดนั้นวะ ไม่เอามาแล้วเตียงเนี่ย <laughs> อุ้ยยากมากยากมากอ่ะ เอายังไงดีอ่ะ อยากจะแบบเดินทางไปไกลๆอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ แครอท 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 ปลูกไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราหาอาหารไป ด้วย ขวัญว่าถ้าเราแบบไปหาตามพวกแบบ เขาไม่ได้เรียกว่าเหมืองดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันจะเป็นเหมือน สถานที่ก่อสร้างอย่างเงี้ย มันอาจจะมีไหม คิดว่ามันน่าจะมีไหม <laughs> โอ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนยาก เดี๋ยวนะ ขอดูอาวุธเราก่อนแป๊บนึง โอเค จากที่ตายไปนี่แบบว่า สเปะสปะมากไม่รู้อะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเข้าไปดูที่บ้านก่อนแล้วกันนะคะว่าในบ้านเรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะ เอ้ย เรามีดอกไม้ด้วยนี่หว่า โอเค ก็อย่างนี้ก็ย้อมสีได้เลยนะคะ ก็สามารถได้ขนแกะ สีแดงมาแล้ว 2 อันใช่ปะ โอเค แล้วก็ที่เหลือต้องไปหาไม้มา ซึ่ง รู้สึกว่ามันจะยากนะ โอเค เดี๋ยวเราวางไว้แบบนี้ เป็นแบบเหมือนของเขาเลยนะคะ ไม้เหรอ มันน่าจะยากอยู่นะ ไม้ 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 ที่ขุดขวัญก็ไม่มีแล้วด้วยล่ะ pickaxe อะ พังไปแล้วเปล่าวะ เฮ้ย มันเล่นยากจังเลยน่ะ ไอ EpicCraft อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมต้องโหดกับเราด้วย เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่านะคะว่า ตรงเนี้ยมีอะไรให้เราทำกันบ้าง โอเค เราสามารถทำเป็น flint pickaxe ได้นะคะ เดี๋ยวนะ flint pickaxe มันใช้อะไรบ้างนะ โอเค นี่คือ flint pickaxe นะคะ ต้องใช้ กากบาทด้วย นี่ไง กากบาท โอเค ทำ flint pickaxe ไปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีไง เนื่องจากมันไม่มีไง เราก็เลยต้องเอาแบบธรรมดาไปก่อน โอเคค่ะ ได้มาแล้ว 3 attack damage โอเค เรียบร้อย มีอย่างอื่นให้ทำไหม ดาบเดิบ จริงๆ ดาบเรามีพอมีอยู่นะ ก็ ไว้ แล้วจะหา iron ยังไงวะ ยังนั่งคิดอยู่นะคะ ว่าจะหา iron ยังไงเนี่ย จะมืดอีกแล้ว โอ้ย NPC ให้คุยไหม รู้สึกอยากคุย NPC อ้าว เขาเข้าบ้านเขาจะนอนกันหมดละ ข้าวก็ไม่ได้คราฟอย่างนั้นด้วยนะ ข้าวก็แบบ ไม่ใช่คราฟแบบอย่างนั้นนะ คราฟยากกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ย <laughs> ทุกอย่างคือยากหมดอะ เพราะมันคือชื่อของมันเลยค่ะ คือ EpicCraft นั่นเอง <laughs> โอ้ย น้องหมี หมีตัวใหญ่มากอะ อ๋อ หมีโหด แอปเปิ้ล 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 มะละกอกล้วยส้ม อันนี้ยังไม่สุก แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ได้กินแอปเปิ้ลมาแล้ว ตรงนี้คือที่เรามาโด <laughs> เรามาโดไม้จาก part ที่แล้ว เราต้องเอาใช้ไม้ birchwood นั่นเองนะคะ ซึ่ง เอาไปอีกก็ได้ปะ ไม่ต้องไปหาไง หาต้น birch ไม่เจอไง ก็โดมันตรงเนี้ยแหละ เฮ้ย ชิบหายแล้ว torch ก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนละกัน เพราะว่ากลางคืนนี่ต้องพูดเลยว่าน่ากลัวมากนะคะ ถ้าทางที่ดีเป็นไปได้อย่าอยู่ตอนกลางคืน เพราะมันน่ากลัว เฮ้ย กาดอยู่ไหนหมดเร็ว ฉันกำลังหาอาหาร มาเฝ้าหน่อย โอเค เดี๋ยวเราปลูกเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ มันบด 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 แล้วก็ปลูกเผื่อไว้ให้ NPC เพราะว่าไม่ใช่อะไร ปลูกเผื่อไว้ให้ตัวเอง เพราะตัวเองต้องอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค ปลูกไว้นะคะ มองเห็นหรือเปล่าอ่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอ๊ะ อยู่ๆก็ได้หนังวัวมา2อันคืออะไร ป่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้ามาดูของกันนิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันดี ซึ่งถ้าคิดว่าขวัญจะทำเตียงมันคงจะยากมากเลยอะ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห Amazing ดุกจิ้ง ดุกกิ้งมาก <laughs> มันยากอะ กว่าเราจะหาของมาทำครบนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว พอเราตายมันก็ เหมือนเริ่มใหม่ <laughs> ไม่ดีเลย ติดใจตรงเตียงนี่แหละ ทำไมต้องคราฟยากขนาดนั้นด้วย โอ้โห หมดเยอะมาก พูดเลย โอ้โห แล้วกว่าจะไปหาของแรแบบนี้มาตีนี่ต้องทำยังไงเนี่ย <laughs> จะโหดมากอะ เป็น Mod คล้ายๆกับ Mod FTB ซึ่งจริงๆ FTB ขวัญก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ได้พวกพี่ชายช่วยอะไรเงี้ย คาวุธเห็นไหมขวัญไม่ค่อยได้ไปทำเลย <laughs> กลายเป็นว่ามาเล่นอันนี้คนเดียวเริ่มโง่เริ่มไม่รู้เรื่องทำยังไงวะ <laughs> โอเค จากที่ดูอันนี้มัน เราจะใช้เป็นไม้อะไรก่อนดีอะ มี Beech Wood นะคะ ก็ใช้เป็น Beech Wood ก่อนก็ได้วางไว้ตรงกลาง แล้วก็ต้องหาไม้พวกเนี้ยมาให้ได้อะ มันถึงจะทำได้อะ คือแบบว่าโหดมากนะคะ สำหรับการทำเนี่ย <laughs> รู้สึกอยากจะร้องไห้น้ำตาจีไหล <laughs> โอเค เดี๋ยวขวัญว่าจะคราฟกล่องไว้เพิ่มนะคะ โอ้ย โอเค ใช้ไม้นี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ทำกล่องเล็กไปก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวกล่องนี้ขวัญจะเอาไว้ใส่ ของที่เราจะทำเตียงนั่นเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องไปทำเตียงนะคะ ซึ่งมันก็คือต้องใช้ เนี่ย 1 <laughs> แล้วก็ต้องเป็นไม้ที่เหลืออีกอะ รู้เอาจากไหนอะ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช้ อันนี้ไม่รู้อะไร เก็บไปซะ ก็มีอะไรเก็บอีกไหม สีแดงเก็บไปค่ะ นี่ไง ของที่เราต้องใช้ทำเตียง โอ้โห การจะคราฟเตียงนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ โห เดี๋ยวนะ ฐานเตียงมันใช้อะไรบ้างนี่ ฐานเตียงมันใช้เป็น American Silverwood Lime Wood Dark Wood Mossing Wood โอ้โห ใช้ไม้เยอะมากอะ lime wood มันต้องเป็นต้น birch wood birch wood ได้ใช่ปะ จะได้เอา birch wood แทนมันจะดูง่ายกว่า หรือว่ามันจะต้องตามเซตนี้ด้วยอะ แบบผสมกันไม่ได้แบบต้องไปตามเซตอะโห อย่างนี้ก็ยากมากเลยนะ Mosin Wood โอเค เอาเป็นว่าหาไม้ชื่อแปลกๆแล้วกัน แต่ตอนนี้มันยังไม่เช้าเลยอะ ยังไม่อยากออกไปนะคะ ทอชไม่มีแล้วเหรอ โอ้โห ไม่มีเลย <laughs> คงจะต้องแบบว่าไปหาเพิ่ม แป๊บนึงนะ ขอย้ายเข้าไปอีกบ้านหลังนึง <laughs> หาทำที่ขุดก่อน เพราะว่าที่ขุดอันเดียวไม่น่าจะพอนะคะ น่าจะพัง ตรงนี้ก็ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นของที่ขุดเลย นะครับ รู้สึกเหมือนมีซอมบี้กำลังพังบ้าน NPC สักตัวอยู่แถวนี้ ไปบอ อุ้ย ลูก NPC ตกใจหมด ใครให้พังบ้านวะเฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห นี่มันจอมพังบ้านใช่ไหมอ่ะ นี่แน่ ตายไปซะ อย่าทำร้าย NPC ฉันนะ โอเคกาด เราจะต้องดูแลหมู่บ้านหลังนี้ให้ดีที่สุด ตรงไหนอีกเนี่ย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรค่ะ ว่างเปล่า สุดแสนจะว่างเปล่า โอเค อันนี้เราโดของหมดแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้ย เราจะต้องหาของมาทำเองแล้ว เอา สู้เขา โอเค สู้ชนะนะคะ โอเค เดี๋ยว ทำเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันไม่น่าจะพอแน่ๆ เอาชิบหายหิวน้ำ <gasps> Oh my god Oh my god Oh my god ไม่ บ้านนี่มันบ้านฉัน Oh my god Oh my god โอ๊ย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  Oh my god Oh my god ฉันหิวน้ำ อ้าว บ้านฉัน บ้านของฉันน่ะอยู่ บ้านพังเลยอะ โห หิวน้ำ ก็ว่าสถานะอะไร สถานะหิวน้ำนะคะ ตอนนี้ อู้หู บ้านเรา ต้องรีบซ่อมซะละ โอ้โห มาเยี่ยมฉันทำไมเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยจะดีใจเท่าไหร่เลยพวกเธอมาเนี่ย ต้องมาหาแม่พิมพ์นะคะ ในการทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่ขุดเนี่ย นี่ไงแม่พิมพ์ ที่ขุดต้องใช้อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ pickaxe ใช่ป่ะ แล้วก็ใช้ อันนี้ด้วยนะคะ อย่างอื่นยังไม่ต้องมั้ง อ๋อ อันนี้มีไม้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวขวัญงง อ๋อ นี่ไง แล้วเราก็ใส่นี่ลงไป โอเค ได้มาแล้วค่ะ แล้วก็สัก2อันไหม เสร็จแล้วก็เป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ใช้อันนี้ไม่ได้หรอ ที่คาดมันต้องใช้อะไรอ่ะ ใช้ไม้ทำได้ปะ อ๋อ ได้ ถ้าใช้หินทำได้ปะ อลูมิเนียมทำได้ปะ ยังไม่ได้ เอาเป็นไม้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอาแบบว่าเป็นของกากๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรให้ทำแล้วอะ คือของเรามันไม่มีไง คือแบบโคตรจะกากอะ โอเค ใช้นี่นะคะ แล้วก็ใช้หัวนี้นะคะ โอเค โอ้ย ของนี่แบบเอียดอะเอียด แน่นเอียดเลย ฟิตฟิตเอ้ย มันจะมี3หัวแล้วนะเนี่ย พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันค่ะ แล้วก็ไม้ใช่ไหม เมื่อกี้ ใช้ไม้ทำ โอเค เก็บไป แล้วก็มาตีกันอีกสักทีนึงค่ะ นี่ โอเค ได้มา2อันนะคะ ก็เอาเผื่อไว้แล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มันก็ต้องใช้อ่ะ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ ซึ่งมันแบบอาจจะต้องใช้เยอะด้วยซ้ำอ่ะ เรามาดูตรง last date ของเราก่อนดีกว่า <laughs> แล้วเรามาตายตรงนี้ได้จะใด ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีตัวอะไรสักอย่างนะคะ มาบึ้มขวัญเนี่ย เหมือนมาฆ่าทำนองนี้มากกว่า เอ้ย มันคือลูกอะไรอะ เฮ้ย มันกินได้ด้วย มา ก็ต้องกินจัดเอาเลย เขามีตามอย่างนี้ต้องเด็ดกินเลย แบบธรรมชาติ อ๋อ ธรรมชาติปะล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า กินแบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติ กินเข้าไป กินเข้าไป กินให้อิ่มนะ กินเข้าไป กินเข้าไป นั่นแหละ โอเคปะ เราไปหาไม้ที่ดูแบบ rare item กันดีกว่า ซึ่งต้องมาทำเตียง มันจะโหดไปไหมอะ แล้วจะหาไม้จากไหนนี่ โอเคค่ะ จะวิ่งไปทั่วแถวนี้แล้วละกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีขวานอยู่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าต้องใช้ไม้อย่างอื่นด้วย เอาไม้อย่างอื่นไปก่อนด้วย <laughs> ไม้โอ๊กธรรมดาไปก่อนแล้วกันค่ะ เพราะต้องใช้คราฟอะไรบ้างนะคะ โอเค โอ้ย สิ่งจำเป็นเลยด้วยนะคะ สำหรับ โคนั่นเอง โอ้ย ควัน โอเคค่ะ ได้ละ <sighs> มา ไปปะ ไปต่อ ไม้หรอ หาไม้แบบแปลกๆ ไม้ที่มันดูแปลกๆ มันจะมีไหมอะแถวเนี้ย เฮ้ย นี่มันไม้อะไร ทำไมมันขึ้นแบบนั้นน่ะ น่าสนใจมากเลยอะ เป็นไม้ที่แบบ เอาแหวกแนวมาก อันนี้มันไม้อะไรอะคะ อันนี้เป็น แคนคินิมอนเนาะ อ่านไม่ออก อ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ไม่เก่งเนาะ โอเค ใช้อันนี้ตีได้ปะ เหมือนจะตีช้าหรือเปล่า โอเค ได้มาแต่มันไม่ได้เป็นไม้ว่ะ มันได้เป็นอะไรอะ เก็บไปแล้วกันค่ะ ขวัญไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไร <laughs> อ๋อ มันอาจจะเป็นผลผลิตของมัน ซึ่งไม้มันจะเป็น jungle wood นั่นเอง โอเค เฮ้ย ป่าฝั่งนี้นั่นต้นอะไรน่ะ ต้นอะไรน่ะ สีขาวๆ น่าสนใจมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะคะว่ามันคือต้นอะไรนะคะ เราต้องเก็บของไปเยอะมากในการทำเตียงเนี่ย จะทำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ โอเค มาถึงแล้วมันคือต้นอะไรวะ เฮ้ย ต้องขุดแล้วดิอย่างเงี้ย มันคือ witch wood นะคะ witch wood โอเค ลองดู หวังว่าจะไม่มี damage อะไรนะคะ มี damage ที่ถึงขั้นกับกรี๊ดเลยนะ เฮ้ย ตัดช้าไปปะ เขาใช้ตัดกันอย่างนี้ปะเนี่ย <laughs> เอ้ย ไม่แตกสักทีเว้ยเฮ้ย แตกสิเฮ้ย โห ตัดนานมากอ่ะ อย่านะ ฉันกำลังตัดอยู่นะ ยังไม่แตกอีกอ่ะ โอ้ my god แตกสิครับ แตกแล้ว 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 ไม่ได้อะไร ฉันขุดไปเพื่ออะไร หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ขวานที่ไว้ขุดอย่างนี้ หรือว่าต้องใช้อะไรขุดวะ เดี๋ยวลองอีกทีค่ะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะใช้มือขุดดูนะคะว่ามันเกี่ยวไหม โอเค คือพี่ขวัญไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ EpiCraft เลยนะคะ ซึ่งรู้แค่ว่ามันคราฟยากอย่างเดียวเลย รู้ว่าแบบว่ามันเล่นยากมาก แล้วก็อยากลองดูอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือถ้าใครแบบพอรู้ว่ามาเล่นยังไง หรือเคยเล่นมาก่อนก็คอมเมนต์กันบอกได้นะคะ ไม่เอาแล้ว เอายากเหลือเกินไปหาต้นไม้ที่อื่นดีกว่า ฝนตกอีกแล้ว โอเคเรามากันที่อีกเกาะหนึ่งนะคะ หิวน้ำไหมอะ หิวน้ำฉันจะได้ให้เธอกินน้ำนะ อร่อย โอเค มาแล้วค่ะ ก็ เจอ น่าจะเป็น ไม้อะไรสักอย่าง ซึ่งก็ต้องลองตัดกันดู โอเค อันนี้ได้ไอเทมนะคะ จะเป็นไม้ อะไรสักอย่าง ยูคาลิปตัสเหรอ ใช่ เป็นยูคามั้ง โอเค ตัดไปเยอะๆ ไป เผื่อไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ พอแล้วอะ นี่ต้นอะไรน่ะ ตัดไปเถอะค่ะ เพราะขวัญไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ไม้อะไรบ้าง เพราะมันเยอะมาก แถวนี้มีไม้ rare item อีกไหม เฮ้ย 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 ไอ้นั่นมันอะไร เอ๊ะ นั่นมันอะไร มันเหมือนน่าจะเป็น ดัน ซึ่งต้องใช้ pickaxe iron ในการขุดเข้าไป เฮ้ย มันจะใช้ pickaxe ธรรมดาในการขุดเข้าไปตรงนี้นั่นแหละ ประตูไม่ต้อง <laughs> เกรียนนะล่ะ แน่นอนนะคะว่าเราต้องพบกับ ฝูงซอมบี้มหาศาล แต่ว่าก็คุ้มกับของที่เราจะเข้ามาเอาปะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขวัญขอ craft torch ก่อน <laughs> ไม่มี torch เลย โอเค ขึ้นที่สูงก่อนนะคะ จะได้ไม่ เกิดอันตรายอะไรกับเรานะ เกี่ยวไหมมันจะมืดแล้วด้วย เร็วเลย KNcrazy KNcrazy เหมือนจะเห็นตัวอะไรอยู่แถวนี้ มันไม่ดีแน่ๆเลย KNcrazy KNcrazy เว้ยเสียวเว้ย เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้อะไรเดินอยู่แคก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 แถวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ อาจจะไปปิดตายอยู่ข้างในก็อยากจะโอเคกว่าปะวะ แม่งมืดอีกแล้ว ไม่ชอบเลย ซอมบี้ต้องกรวนเข้ามาแน่นอน ว้ายว้ายว้าย อู้หูอู้ โอ้โห ได้หมวกหมูมาด้วยนะคะ ซึ่งโอเคค่ะ เราปิดทางไว้ที่เรียบร้อย โอ้ย โอเค ใครเกิดตรงนี้ก็จัดมันตรงนี้ละค่ะ ว่าไงพี่บี้ นี่นะพี่บี้ โอ้ยเดี๋ยวนะ น่ากลัวจังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ใช่เล่นๆแล้วนะคะเนี่ย มีแว่นด้วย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 โอ้โห ไม่เอาไม่เอาเอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวฉันตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้โหไม่โอเคเลย เฮ้ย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  อย่าเพิ่งเพื่อนใจเย็นเพื่อน เราเพื่อนกันค่อยๆคุยกันนะ ค่อยๆคุยกันแบบว่าภาษาดีๆอ่ะไม่เอาอย่างเงี้ยน่ากลัว ต้องรีบเข้าไปปักทอชอะค่ะไม่ให้มันสปาวเกิดขึ้นนะโอ้โหจะไปยังไงวะเนี่ย ซอมบี้ยังพอไหวอยู่นะคะแต่ว่า skeleton นี่อาจจะไม่รอดได้นะ เอาไงดีวะ โอ้โหแล้วข้างล่าง skeleton อีกเป็นล้านอ้าว ใจเย็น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  ใจเย็นพวก ฉันไม่ได้ธนูจากแกมาเลยเหรอเนี่ย ว้าว อย่าพึ่งดิ ใจเย็นดิเดี๋ยวตายอ่ะ ยังไม่อยากตายนะ โอ้ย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  โอ้ย โหหัวใจเดียวอ้าว อย่ามาสะกิดฉันไม่เอาไม่เอาอย่าสะกิดฉันเด็ดขาด อย่ามาสะกิดฉันนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคสถานะมันจะโหดร้ายกว่าอย่างอื่นนะคะมันจะขึ้นขวัญว่ามันหัวใจมันจะไม่ขึ้นเลยมั้งเนี่ยดูท่าทางแล้วอ่ะ ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ อุ้ยครึ่งดวงค่ะครึ่งดวง โอ้โหตอนนี้นี่แบบสถานะเดินสโลว์ด้วย โอ้ my god โอ้โหสถานะแบบ โหดมากค่ะรู้สึกเหมือนเราจะตาย <laughs> ฉันกำลังจะขาดอากาศจะหายใจ โอ้ย ฉันจะตายอ่ะ แล้วฉันยังไม่อยากตายเลยอ่ะฉันจะทำยังไงให้หัวใจฉันขึ้นดีล่ะ เฮ้ยตอนนี้เหมือนรู้จะมีหัวใจสีทองมันขึ้นมา โอ้โหอันนี้สถานะอะไรวะเนี่ย เป็นสถานะที่รู้สึกโหดร้ายมากค่ะมัน โอ้โหเดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนจะตาย อยากจะลงไปปักไวๆสักเหลือเกิน จะลงไปทันไหม โอ้ยเอาไงดีวะ โอ้โหเวียนหัวค่ะ โอ้โหโหธรรมดาก็ยากแล้วนะ ยังมาเวียนหัวอีกเหรอ โอ้ยอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งโอ้โหสถานะนี้โหดร้ายมากเวียนหัว โอ้ยโดนสะกิดทีนี่เราตายแล้วเนี่ย อ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ้า ตาย <laughs> โหดจุงเบย อะไรอ่ะ ตายก็คือเหมือนเรามาเริ่ม day 1ใหม่นะคะ ก็เหมือนเราตายไปแล้ว <laughs> ดีเจมๆโอ้โห ฉันว่าต้องทำพวกแอปเปิลทองให้มันได้เยอะแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย แล้วกว่าจะไปเอาของที่บ้านอีกนะคะ โอ้โห นี่มัน creeper อะไร ว้าว creeper อะไรเนี่ย โอ้โห มีการส่องสีประกายแสงด้วย <laughs> โคตรจะโหดเลยอะ โอ้โห creeper อะไรวะ สีสวยดีนะ หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไร อ๋อ ตรงนี้มีเบอร์รี่อยู่ด้วย เก็บสิคะ เก็บสิคะ รออะไร เก็บเบอร์รี่กินไปเลย อร่อย โอเค กินให้อิ่มนะคะ กินให้อิ่ม เราจะต้องไป fight กันต่อ <laughs> ต้องไป fight กันต่อ last day เราอยู่ตรงนี้ โอ้โห ตัวอะไรเฝ้าอยู่ตรงนั้น <laughs> รู้สึกว่าจะมีซอมบี้1ตัวแล้วก็ อะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ แล้วเรามามือเปล่าด้วยนะ จะไฟอะไรกับเขาได้ ฉันขอเข้าก่อนได้ไหม ฉันขอแบบว่า เข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย โอ้โห ถ้าจะขุดไม่ได้นะคะเนี่ย เราพลาดแล้วแหละ เพราะว่ามันมีบล็อกพวกนี้อยู่ อ้าว What the hell What the hell ตัวอะไร What the hell เมกาอะไรสักอย่างอะค่ะ โอ้ย ฉันว่าฉันมาสังเวยชีวิตอีกแล้ว เพราะว่าเข้าไปไม่ได้ เอ้ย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  อ้าว อย่าพึ่งสิ ซอมบี้เด็กบ้า ออกไป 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 อุ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นอะ <laughs> ตายอีกแล้ว <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อใน part ต่อไปแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ